สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อทองสม คุณศรี ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนศิลา ตำบลทองเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เบอร์โทรศัพท์ 089-073-4425 ค่ะ จุดเด่นของกลุ่มคือ ทอผ้าย้อมจากสีธรรมชาติทำให้ผ้ามันนุ่มและสีไม่ตก ทอมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายทอมาได้ 30 กว่าปีแล้วค่ะ ก็เลี้ยงไหมแล้วก็เอามาสาวเป็นเส้นไหมแล้วก็เอามาพอกมาย้อมเป็นสีย้อมจากสีธรรมชาติ แล้วก็ไปมัดหมี่ให้ได้ลวดลายต่างๆ แล้วก็มากอใส่หลอด แล้วก็เอาไปทอเป็นผืนผ้า ก็ลายเป็นเอกลักษณ์ของ จังหวัดเราก็ตามลูกค้าต้องการ แม่ก็ไปออกงานเมืองทอง งานต่างๆของเจ้าหน้าที่ให้ออกงานเมืองทอง ก็หน่วยงานต่างๆของอุตสาหกรรมบ้างของธกส.เวลาเขามีงานอะไรต่างๆเกษตรของพัฒนาชุมชนงานประจำปี ผลิตผ้าขาวม้ามากที่สุดเพราะลูกค้าเขาต้องการจุดเด่นก็เป็นลายเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์และของชุมชนในหมู่บ้านค่ะคุณสมบัติผ้าทำให้ผ้ามันนิ่มสีไม่ตกค่ะเราย้อมจากสีธรรมชาติอัตลักษณ์ของผ้าคือเป็นลายนนศิลาหรือหางกระรอก ประจำหมู่บ้านหรือจังหวัดบุรีรัมย์แรงบันดาลใจคือให้มันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนของลูกค้าต้องการค่ะตัด เย็บสำเร็จรูปมีเป็นเสื้อเป็น ผ้าเป็นชุดเป็นกระเป๋าเป็นของชำร่วยเป็นของฝากในชุมชนค่ะผ้าที่ไม่ได้นำมาจำหน่ายก็ได้โอท็อปมาตรฐาน5 ดาว ผ้าที่ได้รับตานกยูงก็ได้นกยูงสีทองพระราชทานกับนกยูงสีน้ำเงินค่ะ ลูกค้าที่ส่วนมากก็เป็นทั้งหญิงและชายอายุ 30 ปีขึ้นไป ก็ส่วนมากก็เป็นหน่วยงานข้าราชการและบุคคลทั่วไปค่ะที่เขามาเลือกซื้อสินค้าในกลุ่ม ก็มีตั้งแต่150ถึง 2,000 ถึง 5,000 ค่ะ สินค้าที่ขายดีที่สุดที่งานต่างๆก็มีงาน เกษียณกับงานแต่งค่ะเฉลี่ยแล้วก็ขายได้เดือนละ10,000 กว่าบาทค่ะ ที่ออกบูธประจำก็ ที่งานเมืองทอง และงานของอุตสาหกรรมของเกษตรสหกรณ์นี่แหละค่ะก็ส่วนมากก็ได้รับ ออเดอร์ทางโทรศัพท์และ มีลูกค้ามาเลือกซื้อใน กลุ่ม ปัจจุบันก็ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานต่างๆก็มีธกส.และอุตสาหกรรม และ หน่วยงานเกษตรสหกรณ์และพัฒนาชุมชนนี่แหละในกลุ่มไม่ได้ใช้สื่อออนไลน์จำหน่ายสินค้าและใช้แต่ทางโทรศัพท์ในอนาคตก็อยากได้ลวดลายต่างๆที่ลูกค้าต้องการ ตามยุคสมัยปัญหาและอุปสรรคก็ต้นทุนและขอบคุณค่ะ